สวัสดีครับ พบกันอีกครั้ง ในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะ อันนี้จะพามาดูเทคนิคการทำตะกร้อ นะครับ ตะกร้อ อันนี้เป็นตะกร้อของ
អេ
เอ่อ
អានោះវាដេញកូន ចាកូនលើកនេះអត់មាន
เสาเข็มเอ่อ
នេះ
ไม่ใช่ดิ Footing
ប៉ះ យើងគាត់
สำหรับครอบเสาเข็มขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าสิบ นะ เซนติเมตร อันนี้เนี่ยตัวคอนกรีตเนี่ยมัน กว้างคูณยาวคือ หนึ่ง เมตรคูณหนึ่ง เมตรสูง หนึ่ง เมตรนะครับ แต่อันนี้ตัวตะกร้อเนี่ย ก็เท่ากับ กว้างยาวสูงเนี่ยเท่ากับ เก้าสิบ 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 นะครับ ก็จะมีเผื่อไว้ สิบ นะข้างละห้านะข้างละห้านะทีนี้โอ้ตัวนี้ใช้เหล็กใหญ่มากนะเหล็กที่เห็นนั่นนะครับ ที่เป็นกรอบด้านนอกเนี่ยคือไดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบ นะ ยี่สิบ มิลลิเมตรเขาเรียกว่า อย่างนี้เรียกว่า ดี บี นะไอไอที่เป็นข้ออ้อยเนี่ยเรียก ดี บี นะส่วน เหล็กรัดรอบนะอ่านั่น เก้า มิลนะเรียก อาร์ บี นะครับแล้วก็ มันจะมีอย่างนี้อีกนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยสองชั้น เอ่อไม่ใช่สองชั้นนะอย่างนี้แหละนะอยู่เก้าเส้นเส้นละเก้านะก็คูณกัน ก็เท่ากับเออเก้าเส้นเหรออ่าไม่ใช่ดิระยะห่างเก้าอ่าคูณสิบนะก็เท่ากับเก้าสิบพอดีนะมันสูงเก้าสิบ อ่าอันนี้ก็อยากจะพามาดูเทคนิคเห็นไหมครับเขาต้องทำแบบนี้มันถึงจะง่าย นี่อย่างนี้ต้องใช้คน สามสี่ คนนะ เออก็จะมีขาตั้งนะครับนี่ให้มันลอยอยู่ในอากาศ นะแล้วเวลาสวมเวลาอะไรเนี่ยมันมันก็ทำง่ายนะ เนี่ยเขามีเทคนิคของเขา อ่าปึ๊บนี่ก็เขามาร์กตำแหน่งไว้แล้วล่ะประมาณ เก้าเซนอันนี้เก้า เนาะ เดี๋ยวก็จะทำผูกไล่มาอย่างนี้นะ มันมีสองชั้นนะครับ อ่าเรียกเหล็กรัดรอบเนี่ยไว้สองชั้นเลยแน่นหนามาก อืม อันนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับ เอ่อเสาที่เห็นเนี่ยนะครับไอเสานี่ทำนานกว่านะแล้วดูเสานี่นะครับ สุดยอดของเสาเลยนะครับอ่า <laughs> เอ่อเหล็กเนี่ยเอ่อยี่สิบเหมือนกันนะ diameter ยี่สิบมีเท่าไหร่เนี่ยเอ่อหัวมุมสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสองนะ สิบสองแล้วก็ดูความถี่นะครับเหล็กรัดรอบเนี่ยเก้า สามชั้นนะเห็นไหมครับสามชั้น อย่างเงี้ยสามชั้นอันนี้น่าจะเป็นเสาใหญ่ เสาที่เป็น เอ่อเสาเข็มสองสองต้น นะครับส่วนอันนู้นนั่นน่ะเห็นไหมครับอันนั้นไม่ค่อยถี่เท่าไหร่ ถ้าเป็นเสาเข็มต้นเดียวก็จะเป็นประมาณอย่างนั้นนะครับ อันนี้เสาเข็มเอ่ สอง เสาเข็มสี่นะครับ ส่วนอันนี้เป็นตะกร้อนะสำหรับทำ Footing ของหลุมที่มีเสาเข็มนะเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าสิบนะครับอันนี้ก็ได้เริ่มขึ้นมาแล้วนะ อันนี้คือไม่นานทำง่ายกว่าใช้เวลาเร็วกว่า แต่ถ้ามาเจอไอ้เสานี่นะครับ ดูนะครับเนี่ยป๊าบ ยาวนะครับ ประมาณ ห้าเมตรกว่าเนาะมันตั้งแต่ ก้นหลุมนะครับไปจนถึง คานชั้น ชั้นสอง อ่าคานชั้นหนึ่งสิคานชั้นหนึ่งนะครับผมก็จำไม่ได้แล้วสามสิบเจ็ดใช่ไหมคูณอีกสี่ห้าห้าเมตรกว่านะครับ
หกเมตรห้าสิบ
ห้าเมตรห้าสิบ
หกเมตรห้าสิบ
หกเมตรห้าสิบเนี่ยอ่าเนี่ยคนทำเนี่ยรู้นะหกเมตรห้าสิบนะ อยู่ในดินซะเมตรเมตรกว่า อ่าอันนี้เขาก็ได้เตรียมไว้นะตอนมีเวลาว่างเนี่ยเตรียมไอ้พวกปลอกนี้ไว้หักปลอกเขาเรียกหักปลอกไว้ แล้วก็พอถึงเวลาที่จะใช้ก็ มาทำกันแบบนี้นะครับ อ่าเวลาตรวจสอบก็ตรวจสอบตามแบบนะว่าถูกต้องไหมนะครับโดยทั่วไปเราทำกัน หลายๆครั้งนะก็จะไม่ผิดละมันจะผิดก็ผิดช่วงแรกๆนะครับไปตรวจสอบช่วงแรกๆนะ ครับอันนี้ก็เดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนมันร้อน <laughs> นี่ร้อนมาก อ่างั้นแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไป